กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้เนี่ยก็อยู่กับเกม brawl stars นั่นเองนะครับ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยก็บอกเลยว่าผมจะมาจัดอันดับ สิบ อันดับ brawler ที่ดีที่สุดในระดับโคมาติกนั่นเองนะครับผม อ่าซึ่งก็บอกเลยว่าผมเนี่ยได้ทำการจัดอันดับในโหมด สามสาม หรือว่าด่านประตูเหล็กหรือประตูผีนี่แหละผมจำไม่ได้นะ เออ แต่ว่านะ แน่นอนว่าเป็นการจัดอันดับโดยใช้ความคิดส่วนตัวเลยนั่นเองนะ คือผมเนี่ยได้ทำการเข้าไปเล่นเลยนะ ไม่ใช่ว่าดูด้วยตาแล้วก็เอามาจัดอันดับอย่างนี้นะ ไม่ใช่อันนั้นเด็กน้อยหอยสังทำกัน ผมนี่ต้อง เข้าไปเล่นแล้วก็ตัดสินเลยนั่นเองนะ ว่าตัวไหนดีไม่ดีนั่นเองนะครับ อืม โอเค brawler ทั้งสิบตัวนั้นก็ประกอบไปด้วย หนึ่ง ลุงเกล สอง เซิร์ช สาม โคเลต สี่ ลู ห้า ผู้พันรับ หก เบล เจ็ด บัต แปด แอด เก้า โลล่า และ สิบ แฟงนั่นเองนะครับผม โอเคครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เรามาเริ่มกันที่อันดับที่ สิบ เซิร์ช หุ่นเหล็กเกาะหนาฉายาขอสามทีแล้วพี่จะโหด เป็น brawler ที่โคตรครบเครื่องทางด้านการโจมตีและด้านการหลบหนีนะครับ ข้อดีคือเก็บท่าไม้ตายได้ง่าย หลบหนีหรือโจมตีแบบคาดไม่ถึงได้นั่นเองนะ ข้อเสียเนี่ยคือเดินช้า damage น้อยยิงแท้งก็ไม่ตาย ระยะยิงแม่งโคตรไกล เออโคตรใกล้พูดผิดสรุปแล้ว อืม สรุปเลยแล้วกันนะครับ เอาไปเล่นศึกประจันหน้าแบบคู่หรือถ้าอยากเล่น สามสาม นะครับ แนะนำหาเพื่อนไปเล่นด้วยนั่นเองนะครับผม อันดับที่ เก้า บัต ไดโนเสาร์มหัศจรรย์ <laughs> บอกเลยว่ามันใส่แว่นด้วยนะครับ <laughs> brawler สุดเท่ที่มีการโจมตีคือคลื่นเสียงซาวน่าเอลูกาโน เอ่อ อะไรโนโน่นะ กูเติมเองนะครับผม <laughs> พูดไปงั้นแหละ ข้อดีคือ damage แรงนะครับ สามารถเพิ่มท่าไม้ตายหากศัตรูอยู่ในระยะนั่นเองนะครับ ท่าไม้ตายเนี่ยสามารถ stun ได้แต่อุปกรณ์เสริมเนี่ย stun ไม่ได้นะครับผม ข้อเสียเนี่ยคือการโจมตีปกติเป็นวงกว้างเกินไปทำให้ไม่โดนศัตรูจังๆ ถ้าไม่ตายเนี่ยกว่าจะได้เนี่ยต้องโดนยิงแบบชิบหายวายวอดเลยนั่นเองนะครับ สรุปเลยแล้วกันนะครับ บัตเนี่ยเป็นตัวที่ใช้เวลาประมาณหนึ่งนะครับ ถึงจะสามารถแผงฤทธิ์ได้สักครั้งนั่นเองนะครับ แต่ผมขอเตือนนะครับ เวลาใช้ท่าไม้ตายเนี่ย คุณห้ามใช้พลาดอย่างเด็ดขาดนะครับ เพราะไม่งั้นเนี่ย ถ้าคุณใช้พลาดเนี่ย คุณจะต้องรอท่าไม้ตายอีกนานเลยนั่นเองนะครับ จากไดโนเสาร์เนี่ยคุณอาจจะกลายเป็น ก็ได้นั่นเองนะครับผม อันดับที่ แปด เบล ฉายาไรเฟิลไฟฟ้า แฟนสาวคนที่ร้อยสิบของผมเองแหละครับ <laughs> บอกเลยว่าเธอเนี่ยมีข้อดีคือกระสุนสามารถทำ damage เป็นชิ่งได้นะ ถ้าศัตรูเนี่ยอยู่ใกล้กันนั่นเองนะครับ ถ้าไม่ตายเนี่ยสามารถเพิ่ม damage ได้ ส่วนอุปกรณ์เสริมเนี่ยก็สามารถ slow ได้นั่นเองนะครับ ส่วนข้อเสียของเธอเนี่ยคือต้องใช้ฝีมือในการเล็งค่อนข้างมากนะ แต่เวลายิงโดนเนี่ย damage แม่งไม่ถึงพันห้านะครับ แถมเบ้าหน้ายังไม่ตรงปกนะ เห็นแรกๆกูนึกว่าผู้ชาย หรือว่าเป็นผู้ชายวะเนี่ย <laughs> สรุปคือก็เธอเป็น chromatic ที่ดีนะครับ แต่ว่าเราให้เธอดีกว่านี้ไม่ได้แล้วอะเออที่แปดไปละกัน <laughs> อันดับที่เจ็ด ผู้พันรับนั่นเองนะ สุนัขมหัศจรรย์ที่มีตำแหน่งใหญ่โตคือผู้พันนั่นเองนะ ข้อดีของผู้พันเนี่ยคือลูกกระสุนสามารถชิ่งกับสิ่งกีดขวางได้ ถ้าไม่ตายเนี่ยสามารถทำลายสิ่งกีดขวางได้ อีกทั้งเนี่ยยังสามารถเพิ่มพลังโจมตีให้กับเราหรือเพื่อนร่วมทีมได้ นั่นเองนะครับผม อุปกรณ์เสริมเนี่ยสามารถป้องกันตัวเองได้นั่นเองนะครับ บอกเลยว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างครบเครื่องอยู่ประมาณหนึ่งนะครับผม ข้อเสียเนี่ยก็คือแพ้ทางศัตรูที่ damage รุนแรง และศัตรูที่มีการโจมตีมากกว่าหนึ่งเป้าหมายขึ้นไปนั่นเองนะครับผม อ่ะสรุปง่ายๆก็คือเป็นผู้พันที่มีแทบทุกอย่างนะครับ แต่ก็ damage ก็ครึ่งๆกลางๆ ถ้าไม่ตายก็ไม่ได้โหดมากนั่นเองนะครับ ส่วน ความสามารถของถ้าไม่ตายเนี่ยก็เพิ่มให้ได้แค่คนเดียวนั่นเองนะ ไม่ได้เพิ่มให้ได้ทุกคนนะครับผม สรุปก็คือมันไม่เก่งเกินไปและก็ไม่กากเกินไปนั่นเองนะครับผม อันดับที่หก แอส ฉายา องครักษ์พิทักษ์ขยะ เป็น brawler สุดคลาสสิก ใช้ไม้กวาดเหล็กเป็นอาวุธ ข้อดีเนี่ยคือ ยิ่งโดนโจมตียิ่งวิ่งเร็ว ตีแรง ถ้าไม่ตายก่อกวนได้ดี ส่วนอุปกรณ์เสริมเนี่ยเพิ่มเลือดได้นั่นเองนะครับ ข้อเสียคือยิ่งโดนโจมตีเลือดยิ่งลด ถ้าไม่ตายส่วนใหญ่ฆ่าใครไม่ค่อยได้ แถมส่วนมากถูกทำลายอย่างรวดเร็ว อุปกรณ์เสริมเพิ่มเลือดได้ไม่เต็มครับผม ถ้าไม่มีหลอดเกรี้ยวกราดเต็มนะ อืม สรุปคือเป็นเศษเหล็กนะครับ ที่โดนยิงแล้วเก่งขึ้น แต่เพิ่มเลือดได้ไม่ค่อยเต็มที่นะครับ อืม ส่วนถ้าไม่ตายก็งั้นๆปล่อยผ่าน อันดับที่ ห้า ลู เรียกอีกชื่อว่ากระทูลู ฉายาไอติมเดินได้ brawler สุด cool ที่พร้อมจะสร้างความเย็นไว้ที่ศัตรู นั่นเองนะ ข้อดีเนี่ยก็คือการโจมตีปกติสามารถก่อกวนได้ ถ้าไม่ตายเนี่ยก็สามารถก่อกวนได้ ส่วนอุปกรณ์เสริมเนี่ยสามารถป้องกันตัวเองได้หนึ่งวินาทีนั่นเองนะครับ ข้อเสียเนี่ยก็คืออุปกรณ์เสริมนะครับ ป้องกันหนึ่งวินาที โคตรน้อยเลยครับ เอาตรงๆ อย่างน้อยเนี่ยมันก็ต้อง หนึ่งจุดห้า หรือ สอง วินาทีขึ้นไปนะครับ ถึงจะดี นะ จี เอ็ม ก็จัดการให้ด้วยนั่นเองนะครับผม <laughs> สรุปคือเออเป็นตัวที่ดีสร้างความปั่นป่วนได้ แต่ต้องใช้ฝีมือในการเล็งค่อนข้างมากนั่นเองเนี่ยครับผม แต่ถ้าทำได้เนี่ยบอกเลยว่าครับ แทงก็แทงเหอะเออ คุณได้แข่งทั้งวันนะเออ โอเค ไปต่อไปเลยดีกว่า อันดับที่สี่ โลล่า brawler สุดจัดจ้านด้าน damage ถึงจะโดน nerf แต่ความโหดของเธอก็ยังคงอยู่ ข้อดีเนี่ยก็คือยิงแรงโคตรๆนะครับ อืมข้อเสียคือแพ้ทางศัตรูที่มีการโจมตีมากกว่าหนึ่งเป้าหมาย โดยเฉพาะเพนนีนั่นเองนะ สรุปคือเธอเนี่ย damage แรงมากนะครับ อืม ผมก็เลยได้ให้อันดับสี่ไปนั่นเองนะ อันดับที่สามโคเลต แฟนคลับโลล่าฉายานักตกแท้ง ข้อดีเนี่ยคือเป็น brawler ที่ damage เป็นเปอร์เซ็นต์นะ คือง่ายๆเลยนะครับ ถ้าศัตรูเนี่ยมีเลือดเยอะนะครับ damage ของโคเลตจะรุนแรงอย่างมากนะครับ ส่วนถ้าไม่ตายเนี่ยสร้างความปั่นป่วนได้ดีนะ ส่วนอุปกรณ์เสริมเนี่ยก็เพิ่ม ความแรงของการโจมตีนั่นเองนะครับ ส่วนข้อเสียเนี่ยก็คือเวลาที่ศัตรูเลือดน้อยเนี่ย damage แม่งก็จะน้อยตามไปด้วยนั่นเองนะ บอกเลยว่า เป็น <laughs> brawler ที่เอ่อแล้วแต่เลือดอะแล้วแต่เลือดของศัตรูนั่นเองนะครับ แต่โดยรวมแล้วเป็นตัวที่ปั่นป่วนได้ดีนะครับผม อันดับที่สองแฟง brawler เนี่ยที่เพิ่งเข้ามาใหม่ล่าสุดนะครับ ใช้ขาในการโจมตีฉายานักเตะเท้าไฟ ข้อดีคือเนี่ยเก็บท่าไม้ตายได้เร็วนะครับ สามารถจู่โจมได้ทั้งใกล้และไกลนะครับ ส่วนท่าไม้ตายเนี่ยสามารถเข้าถึงศัตรูได้ง่ายนั่นเองนะ ถ้าหากจัดการศัตรูได้เนี่ยท่าไม้ตายจะรีนั่นเองนะ แน่นอนว่าต้องเป็นท่าไม้ตายเท่านั้นนะ ถึงจะรีนะครับถึง อืมส่วนอุปกรณ์เสริมเนี่ยสามารถปั่นป่วนได้ดีเลยนั่นเองนะครับผม ข้อเสียคือราคาแพงเกินนั่นเองนะครับ ตอนนี้กูไม่มีเงินซื้อนะครับผม <laughs> สรุปคือเป็น brawler ที่ครบเครื่องอย่างมากนะ สามารถทำ play สวยๆได้ง่ายๆนั่นเองนะ เล่นตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผม และก็มาถึงอันดับที่หนึ่งลุงเกล ชายแก่ที่มีการโจมตีน่ารำคาญนะครับ อีกทั้งยังสามารถสร้างลมหิมะที่สามารถทำลายการบุกของศัตรูได้ดีอีกด้วยนั่นเองนะครับ ข้อดีก็คือการโจมตีเนี่ย ติดสโลว์น่ารำคาญชิบหายเลยนะครับ ส่วนถ้าไม่ตายเนี่ยผลักศัตรูได้โคตรไกลน่ารำคาญชิบหายนะ ส่วนอุปกรณ์เสริมเนี่ยผลักศัตรูได้ในระยะนะ อีกทั้งยังไม่สามารถ ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยยังไม่สามารถเดินทะลุได้นั่นเองนะ บอกเลยว่าน่ารำคาญชิบหายนั่นเองนะครับ ส่วนข้อเสียเนี่ยคือการโจมตีถึงจะรุนแรงนะครับ แต่ส่วนมากเนี่ยจะยิงไม่โดนทุกนัดนั่นเองนะครับ ส่วนถ้าไม่ตายเนี่ย damage ก็พอขำๆนั่นเองนะ สรุปคือเป็นชายแก่ที่น่ารำคาญที่สุด และดีที่สุดในระดับโครมาติกนะครับ และขอย้ำอีกครั้งนะ บอกเลยว่าการจัดอันดับ ในครั้งนี้นะครับ จัดทำโดยความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับ สามารถเห็นต่างได้นะอ่ะ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ผมก็แค่นี้ดีกว่านะครับ ก็พบกันใหม่คลิปหน้านะ การจัดอันดับเนี่ยแม่งบอกเลยว่าโคตรยากนะ แต่ก็ทำให้แล้วนั่นเองนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม